สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมูลนิธิกระจกเงาเผย 10 ข้อเท็จจริง คดีลักพาตัวเด็กในไทย เมื่อวันที่ 9 กันยายน 2564 ทางเพจ Facebook มูลนิธิกระจกเงาได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่า 10 ข้อเท็จจริงจากคดีลักพาตัวเด็กในประเทศไทย 1. ผู้ก่อเหตุส่วนใหญ่มีวัตถุประสงค์ลักเด็กเพื่อกระทำทางเพศ 2. วัตถุประสงค์รองลงมาเพื่อนำไปเลี้ยงดูด้วยความเสน่หา 3. เด็กถูกลักพาตัวมีตั้งแต่อายุแรกเกิดถึง 12 ปี 4. กลุ่มเสี่ยงที่สุดคือเด็กอายุช่วง 3-8 ปีทั้งชายและหญิง 5. ไม่พบการลักพาตัวในลักษณะกลุ่มแก๊งขบวนการ 6. ไม่พบการลักพาตัวในลักษณะแก๊งรถตู้ 7. ไม่พบการลักพาตัวในลักษณะลักพาเพื่อนำเด็กไปขายต่อ 8. ผู้ก่อเหตุมีได้ทั้งคนที่เด็กรู้จักและคนแปลกหน้า 9. จุดที่เด็กถูกลักพาตัวมากที่สุดคือบริเวณใกล้บ้านที่เด็กวิ่งเล่นลำพัง 10. หลายคดีตอนเกิดเหตุ ประเมินว่าเป็นการลักพาตัวเด็ก แต่พอข้อเท็จจริงปรากฏอาจเป็นเรื่องอื่นเช่น เด็กพลัดหลงด้วยตัวเอง ปกปิดการเกิดความรุนแรงในครอบครัวหรือสร้างสถานการณ์ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ